โอ้มันเห็นชัดเนาะ เห็นชัดเลยอะ
ดูอาการนะครับ อันนี้อาจารย์หมูมองยังไงครับ
คุณ
ดูใบที่แสดงอาการนะครับ เพราะว่าอันนี้มันมีมันมันจะเป็นใบลักษณะแบบนี้เนาะครับ บางอันมันก็จะเหลืองแบบทั้งใบแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็จะลองเอาไอ้ตัวพวกนี้ไปเช็ค
นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่เมโจ้เรานะ ที่เช็คหน้างานได้ว่าเป็น greening เพราะปกติปุ๊บเนี่ยไม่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 ต้องเอาเข้าห้องแลบอันนี้จะเช็คให้ดูว่าเป็น
นี่คือมีชุดคิดมาตรวจเลย
ถูกต้องครับครับ
อ๋อ
เป็นเป็นครั้งแรกเลยครับ
คือเกษตรกร เกษตรกรก็สามารถตรวจเองได้
ยังไม่เคยมีเนาะพ่อเนาะ
ยังไม่เคยมีครับ
ครับยังไม่เคยมี
ใช้ใช้ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่
ครับ
อันนี้อันนี้เราคุยกันก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้คือเบื้องต้นที่เราจะดูจากใบเนาะครับ อันนี้คือต้นที่หกที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นที่ต้นที่เราไปเก็บแล้วเราคิดว่ามันจะไม่เป็นโรคนะครับ
โอเค
อ่า ต้นที่เราคิดว่ามันเป็นโรคเนี่ย พอเราหยดสารทดสอบลงไปเนี่ย พบว่าใบเนี่ยมันเปลี่ยนจากสีเขียวเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีม่วงออกสีดำๆส่วนส่วนอ่าตัวใบที่ตัวใบที่สมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ ครับ
พอเราหยดสารทดสอบไปแล้วเนี่ยพบว่าใบมันใบมันไม่มีการเปลี่ยนสี ดูตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำให้ใบมันเกิดแผลแล้วนะครับพบว่าใบมัน
ยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิม
ใบมันยังเป็นสีเขียวเหมือนเดิม แต่อันนี้ใบที่ใบที่เราคิดว่ามันเป็นโรคกรีนนิ่งนะครับพอเรามาทดสอบแล้วเนี่ยมันก็พบว่าตามสมมติฐานเนี่ยก็คือมันมันเปลี่ยนสีจริง ๆ ก็คือตั้งสมมติฐานได้ว่ามันเป็นโรคเกิดจากโรคกรีนนิ่งอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเบื้องต้น อันนี้คือวิธีการทำแผลที่ใบ
อืม
ใช่ไหมใช้วิธีทำแผลที่ใบแล้วก็หยด
แล้วก็ใช่ครับ แล้วก็หยดแล้วก็มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการ
บดใช่ไหม
เป็นการบดใบครับเดี๋ยวหมูลองบดให้ดู
หกอันนี้หกนะครับ
เอาเอาเอาต้นต้นที่หนึ่งเลยก็ได้ เริ่มต้นแรก
เอาต้นที่หนึ่งเดี๋ยวนะ
ต้นที่หนึ่งไหมครับ
ครับ อ่ะพ่อโบมาดูกล้องครับอันนี้วิธีการ
อันนี้คือ ต้นที่หนึ่ง
ตอนตอนนี้เนี่ยคือหมูเนี่ยเขากำลังจะเอ่อดูเรื่องต้นต้นเนี้ยมันเป็นโรคกรีนนิ่งจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าดูดูแต่ตาแล้วอ่านี่ครับ จะมีมันจะมีน้ำยาทดสอบครับ อันเนี้ยสมมติฐานเบื้องต้นเนี่ยที่ที่หมูบอกมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราทำให้ใบมันเป็นแผลแล้วหยดสารลงไปปุ๊บเนี่ยไอตัวที่มันเป็นแผลปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ถ้ามันติดนะแต่ถ้ามันไม่ติดปุ๊บเนี่ยอย่างใบเนี้ยเห็นเห็นไหมฮะพอหยดลงไปเป็นปุ๊บมันก็จะเป็นสีเขียวเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม
ครับ ทีนี้วิธีการก็คือหมูกำลังพัฒนาในเรื่องของตัววิธีการใหม่ ก็คือเนี่ยครับเอาใบมันมานะมาบดนะครับ
อืม
โดยที่ใส่น้ำน้ำกลั่น
น้ำกลั่นครับ
ครับใช้น้ำกลั่นนิดนึงครับ แล้วก็บด หลังหลังจากที่เราได้
แล้วนี้ก็ใส่ลง
หลังจากเราบดเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ลงไปในนี้เนาะครับ แล้วก็ทีนี้ผมมีตัวทดสอบที่เป็น
อัน
เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ยค่ะ เครื่องปั่นใช้ง่าย
อันเล็กแค่นี้
อ๋อ
ๆเล็ก
อืม
แต่ก็คือ
ใบ
ปั่นที่ได้
แค่
ใบสมบูรณ์
สองสามใบก็ได้
ใช่
ใบสมบูรณ์
ปั่น
กดได้ด้วย
หมูบดยัง
ใบสมบูรณ์ยังไม่ได้บดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบดอันนี้
บดอันนี้ก่อน
แล้วเอามาด้วยไหมมีมีอีกไหม
มีอยู่ครับ
นี่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอ
มี
เดี๋ยวนะอันไหนเดี๋ยวพี่บทให้ไหม
เคโอเคอ่ะอ่ะดูอันนี้ก่อนครับ ดูอันนี้ก่อนอ่ะอ่าครับ
อันนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัว
test ในการใช้
test นะครับ ก็คือ
ตัว test
เอาเราเอาตัวนี้นะครับ จุ่ม
พ่อโบพอแล้วครับ
จุ่มลงไปใน
จุ่มลงไปในนี้ ใช่ครับ
ใบที่เราบดนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือที่เราสันนิษฐานว่าเป็น greening ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
ใบที่มันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นสีออกม่วงหน่อยๆตรงติดอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามันเป็นอันนี้เนี่ย มันจะความเข้มสีเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับ
สารละลาย
อ่า กับความเข้มข้นที่มันเป็นโรคในนี้ครับ
อ๋
จะให้ความรุนแรงของโรค
ยิ่ง
อ
อะ
ยิ่งเข้มเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นโรคเยอะเท่านั้น ใช่ไหม
ใช่ครับมันมันหมายถึงการเข้าทำลายอะครับ ว่ามันว่ามันเข้าทำลายเยอะแล้วอย่างเงี้ยครับ
เขาทำลาย
อือฮึอือฮึอือฮึ
อืม
ก็คือเหมือนกับ relate กับความรุนแรงของโรค
ใช่ซึ่งอันเนี้ยเรากำลังจะพัฒนาตัวตัวนี้อยู่ แต่อันนี้ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ละเดี๋ยวนะครับ
เอามันเป็นความเข้มข้นแต่ละแต่ละความเข้มข้นใช่ไหม
ตอนนี้เรากำลังไล่ไล่อยู่พี่อืม
อันนี้กำลังไล่อยู่อะครับ
พี่ว่าว่าถ้าเราเกิดเราเรา test ทั้งหมดปุ๊บเนี่ย
อ่ามันก็จะมีสีม่วงติดออกมา
อ่าอ่า
หน่อย
อันนี้จะเห็น
อ๋อโอเคอันนี้อันนี้
อันนี้จะเห็น
แต่อันนี้น่าจะชัดกว่า
วันนี้ชัดเลย
ขึ้นอยู่กับโดสโดสที่เราใส่ใส่สารเข้าไป
แต่ละอันนี้ก็คือมันวัดตัวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือตัวทดสอบมีความเข้มข้นนะครับต่างกัน
มันก็ต่าง
อันนี้ครับ
อืม
มันก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้
เนี่ย
อืม
แล้วแบบเดียวกันถ้าเกิดว่าเราหยดอันนี้ลงไป
ถ้าหยดสารทดสอบลงไปนะครับ
มันก็จะเปลี่ยนเลย
ก็จะเปลี่ยนสี เป็นสีออกม่วงๆแบบนี้
อืม
อืม
อะ ทีนี้เอาใบที่ไม่เป็นมา
แบบนี้ครับ
อันอันไหนเอ่ย
ขอสรุปอีกครั้งนะครับ ก็คือใบที่มีอาการกรีนนิ่งเนี่ย เวลาเราบดแล้วนะครับบดร่วมกับน้ำกลั่นเนาะเสร็จแล้วเราใช้สารทดสอบหยดไป
ครับ
ใช่ไหมครับ หรือว่าแผ่นทดสอบเนี่ยเข้าไปแตะนะครับที่มีอาการนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงถูกต้องนะฮะ
ใช่ครับ
อืมซึ่งม่วงเข้มม่วงอ่อนเนี่ยอยู่ที่อาการของโรคที่เข้าทำลาย
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าถ้า
สวยๆหนึ่งใบใบ
ตัวกรีนนิ่งเข้าไปทำลายเยอะก็จะเป็นสีม่วงเข้มขึ้น
ครับ
หนึ่งใบพอเนาะหมูเนาะ
เออ
หนึ่งใบพอครับ
อันนี้อันนี้มาจากถุงนี้เนาะ
ครับ
ครับถุงที่หนึ่งเดี๋ยวต้องหมูเก็บไว้
นี่คือการทดสอบการทดสอบนะครับใบส้มที่มองแล้วไม่มีอาการของโรคกรีนนิ่งนะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับว่า หลังจากเราบดแล้วเราใช้แผ่นทดสอบนะครับ จะมีการเปลี่ยนสีหรือไม่นะครับนะครับติดชู่ใหม่ไหม
นี่ครับ อันนี้มันจะเป็นสีเดิม ก็คือมันจะเป็นสี อันนี้กับอันนี้จะเป็นสีเดียวกัน
อืมนะครับ
เห็นไหมครับ
ก็เหมือนกระดาษเปียกน้ำปกติ
ใช่ จะเป็นเหมือนกระดาษเปียกน้ำ
อืม แต่ว่าอันที่มีกรีนนิ่งนะ สังเกตนะฮะ เปลี่ยนสีนะครับนะฮะ
นี่ก็จะเป็นสีม่วงติดนะครับ
อันนี้เห็นชัด อ่าฮะ
อันนี้ที่ test เมื่อกี้เรา test ตัวนี้ไปสีเข้มใช่ไหมครับ มันจะเปลี่ยนสี มันจะมีสีม่วงติดเนาะครับ ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้มันไม่มี อันนี้มันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่ครับ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะลองยกอันนี้ดู
อันนี้เราจะหยดนะครับ สารทดสอบนะครับ
ว่ามันก็ไม่เปลี่ยน อันนี้มันเปลี่ยนเป็นสีม่วง สีม่วงออกดำๆนี่เนาะครับ ที่เราหยดไปเมื่อกี้ ตรงนี้ครับ
อันนี้แยกด้วยตาเปล่าค่อนข้างจะ
ตรงนี้ถ้าเราบีบีมันเป็นยังไงนี่เห็นไหมแตกต่าง
อ่า อ่าใช่ฮะ
อะ อันเนี้ยเปลี่ยนครับ เห็นชัด
อ่าอ่าอ่าอันนี้นี่เห็นชัด
อะครับ
เปลี่ยน
อะเนี่ยครับอ่าไม่ไม่ได้ติด
ผม ฝั่ง
greening นะครับ
ฝั่ง
แต่ตัว
ฝั่งฝั่งนี้คือไม่ไม่ได้ติด
ครับผม
greening นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝั่งนี้คือติด greening หลังจากเราหยดสารทดสอบไปนะครับ จะเห็นว่าข้างในน้ำนะจะเปลี่ยนสี
หมูใส่นิดนึงไหม
เปลี่ยนสีนะครับ
ขอดู จะได้เห็นชัดๆ โอเค
โอเค
อ่าเห็นชัด
อ่า
อืม ออกสีม่วงอะ
อ่า อันนี้จะออกม่วงชัดเจนนะครับ
อะ แล้วหมูใส่ใส่นี้เพิ่มไปอีก
หนึ่งหยดนะครับ
ลองดู ให้เห็นชัดนะครับ วิธีการก็คือตอนนี้เราต้อง
เพิ่มความเข้มข้นเข้าไป
ครับเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอะทีนี้ก็
เขย่า
บีมัน
อ๋อ ถ้าอันนี้เห็นชัดฮะอันนี้นี่ม่วงเห็นชัดนะฮะ
อ่าเนี่ยอันนี้ม่วงครับ ครับอันนี้คือเปลี่ยนเป็นสีม่วงละ
ฮะ
ครับ
โอเค ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ระหว่างใบที่เป็น greening กับไม่เป็นนะครับ
ครับ ทีนี้พ่อโบ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย อีกหน่อยปุ๊บเนี่ย ผมให้อาจารย์หมูเขาพัฒนาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเช็คเองได้เลย ถ้ามันเป็นสีม่วงเนี่ยแสดงว่าต้นนั้นติดนะครับอะ
เอออันนี้จะเป็นต้นที่สองนะครับ ที่คาดว่าจะเป็นกรีนนิ่งนะครับ
มีขวดใหญ่
ต้นที่สองนะครับ
อันนี้คือต้นที่สองนะครับ จะสังเกตว่า มันจะ
หมูเรา
สิบสองขวด
เปลี่ยนเป็น
อ๋อต้องต้องเป็นขวดใหญ่ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ต้องเป็นขวดผสมก่อน
ฮะ
เอาเอาขวดยะ
เอาเอาผสมก่อนครับ เอามาผสม
เอาขวดสำหรับผสมอะ
นี่ครับมันเปลี่ยน
อ๋อหมายถึงว่าเราจะผสมพันสองก่อน
เปลี่ยนจากจากสีปกตินะครับ
ใช่
พันสอง
สีปกติเนี่ย
หมูหมูเราต้องถ่ายรูป
มันเปลี่ยนเป็นเป็นสีม่วง
record ไปด้วยปะ
ตัวนี้เหรอครับ
ไม่ไม่ไอสีที่จะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือซองแรกคือซอง
เราแค่จด
แยกแยกมาให้หมู
control เรานะครับที่ใส่ครับ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่พี่จะได้เลเวลไว้
จะสังเกตว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยฮะอย่างนี้เห็นชัดเนาะ
ครับ
เราต้องหาขวดพันสอง
หรือไม่ก็วางครับ
อ๋อขวดใหญ่ใช่ไหม
การโทษนะครับเอาปากกา
ครับ อะ
เดี๋ยว
อันนี้จะเป็นต้นที่สามนะครับ
พี่ปี้
ที่คาดว่าจะเป็น
ตอนที่สาม
greening เดี๋ยวมาทดสอบว่าเป็น greening หรือไม่นะครับ
อันนั้นอันที่สาม
เราจะให้ดูทดสอบนะครับ ทดสอบสารตัวใหม่นะครับในการ
โอเค อันนี้อันที่สามแล้วพี่โกเนาะ
รักษา
ครับ
ครับ
greening ในส้มนะครับ
หนึ่งสองอันนี้หนักเลย
สิบลิตรถึงหกสิบลิตรครับ
เปลี่ยนชัดครับ
ต้นที่สาม
หนึ่งลิตรต่อน้ำ
เมื่อเทียบกับอันแรก อันอันอันนี้เนี่ย
ลิตร
เราเรา control ไม่ได้นะครับ
ทำไมถุงมันเปียกแล้วเนาะ
ต้นแรกก็คือพันสองร้อยซีซีนะครับ
อืม เห็นชัดนะครับ
ต้องใช้น้ำยา
อ่า
ต้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้ต้นที่สี่ครับ
ก็คือหนึ่งต่อสิบนะครับหนึ่งซีซีต่อน้ำ
นี่ต้นที่สี่เนาะ
ใช่ครับ
สามหยดสี่หยดครับ โอ้
โอ้โห นี่รุนแรงมาก
นี่เห็นชัดเลย เห็นไหม มันอยู่ที่การขยี้ ขยี้ขยำ
ต้องขยี้
ครับ
วันนี้เทียบกันนี่
หรือ เออ
แต่ละต้นนี่ไม่เท่ากันเลยนะ
มันมีความต่างกันนะพี่ มันมีความต่างกัน
ต่างกันชัดเจนเลยนะ
อืม
เนี่ยอันนี้เข้มเลยนะกับอันนี้
อืม นั่นแสดงว่าการพัฒนาชุดตรวจเราเนี่ยสามารถพัฒนาชุดตรวจแล้วมาดูเรื่องติดมากติดน้อย
น้อย
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ ทีนี้สิ่งที่ต้อง control เนาะหนึ่งก็คือปริมาณใบใบของที่ติด greening สองก็คือสิ่งที่ต้อง control ก็คือน้ำที่ใช้ในการชะแล้วก็แล้วก็ความเข้มข้นของสารละลายที่ใช้ตรวจ
ครับ
จะมีอยู่สามอย่าง ถ้าเรา control ได้ทั้งหมดปุ๊บเนี่ยสีทั้งเรามี indicator เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่า
อ่าเราจะรู้ว่าเข้มเท่าไหร่
อัตราการติดเป็นยังไงบ้าง
คือไอเนี้ย
อาจารย์ต่อต้นที่เท่าไหร่ละ
ต้นที่ห้าครับ
แล้วอันนี้แบ่งใส่ขวดครับ แต่ว่าต้องเขย่าก่อนนะครับ ครับ
นี่ก็ชอบ
นี่ก็ใช้เครื่องอัดหรือเปล่าแรงดันอัด
ต้องใช้ pressure ใช้ syringe ฉีด
สี่หยด โอ้
เดี๋ยวเราจำมาดีกว่า เขียนป้ายไปติดดีกว่าไม่งั้นวิดีโองง หนึ่งหนึ่งต่อ
สีสีอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
สีนี้ก็คือติด
หนึ่งต่อสิบ
greening เนาะแต่
อันนี้หนึ่งต่อยี่สิบใช่ไหม
ลองดูครับ ถ้าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย อย่างต้นที่สี่จะหนักกว่าต้นที่ห้า
หนึ่งต่อยี่สิบก็คือใช้หกร้อยต่อพันสอง
จะชัด จะสังเกตชัดเลยครับ
อ๋อหกสิบ
ทุกอย่างที่เรา control เหมือนกันหมดเลย
สิบต่อพันสอง
พอ test ทดสอบด้วยน้ำยาจริงจริง ๆ แล้วปุ๊บเนี่ย
อ๋อหกสิบใช่เมื่อกี้ร้อยยี่สิบหกสิบ
ตัวที่สี่จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้มากกว่า ตัวที่ห้า
คือถ้าม่วงคือ greening ใช่ไหมครับติดเชื้อ greening
ครับยิ่งม่วงยิ่ง greening
เดี๋ยว
ต้นที่เท่าไหร่แล้วครับ
ต้นที่หกครับ อันนี้จะทดสอบต้นที่หก
ครับ
ผมอยากดู blank อีกรอบหนึ่งต้นที่หกครับ
ครับพี่เดี๋ยวผมไปนะครับ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตนะครับอนามัย
ก็หนักพอสมควรครับ
งานขออนุญาตก่อนนะครับผม
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะ recheck อีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้กำลังจะ recheck นะครับสำหรับต้นที่คาดว่าจะไม่เป็น greening
ต้นปกติต้นปกติ
ต้นปกตินะครับ
blank อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือคาดการณ์ว่าจะไม่ไม่เป็นอ่า cleaning ครับ
ผมผมไม่
โอ้สามสิบเราคุมปริมาณที่เท่ากันนะครับ สังเกตได้ครับชัดเจนมาก ครับ อันนี้คือคือสิ่งที่เราเช็คได้นะครับ ก็ความแตกต่างก็คือจะจะจะชัดครับ นี่คือพยายาม control ในเรื่องของปริมาณน้ำกลั่นที่ใช้ แล้วก็ปริมาณสารที่ใช้ทดสอบนะครับ เราก็จะพบว่าความแตกต่างกันก็จะชัด
ครับไอ้ไออันนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างการทดสอบนะครับ
หมูเมื่อกี้
เรื่องโรค greening นะครับ
ถุงเดี๋ยวเพื่อที่จะได้ใส่รวมอันนี้ออกนี่
อันนี้ตัว
โอ้โหเมื่อกี้อยู่คนเดียวคนนี้
ออก
ที่ไม่เป็นนะครับ
เรา
ต้นที่ไม่ได้เป็นจะออกสีเขียว
จะเอาใส่ไปใน
ต้นที่เป็น greening ทั้งหมด
เอาเดี๋ยวเราแกะใส่ใส่นี้
ห้าตัวอย่างนะครับ
โอ้ย
การเป็น greening เนี่ย ถ้าใส่สารของเราเข้าไปแล้วสารละลายเข้าไปจะทำปฏิกิริยาแล้วจะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วแต่ความเข้มข้นว่าสีอ่อนแก่นั่นหมายถึงว่าจะเป็นเอ่อ greening แบบรุนแรงหรือไม่นะครับ อย่างเช่นเนี่ย ตัวห้ากับหกเนี่ยเป็นรุนแรงนะครับ สีออกเข้มปึ๊ดเลย
แล้วมันก็เป็นจริงจริงๆครับดูดูลักษณะของใบก็จะรู้เลยครับ
นะ ครับ ครับ
เนี่ยฮะห้ากับหกเนาะพี่ต่อเนาะ
ใช่ครับ
ครับสี่ก็เป็นบางๆสามก็รู้สึกจะติดเหลืองนะฮะหนึ่งก็ติดเหลืองหนึ่งสองติดเหลืองนะฮะแต่ดูสี่ห้าหกเราจะเห็นชัด
สี่ห้าหกเนี่ยแรง
อ๋อ
ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทยได้แข็งแรง ผลงานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์น วัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง